อันนี้ก็เป็น TZR นะครับที่ FC ท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้จองมาเรียบร้อยแล้ว ก็ กำลังให้ช่างเสนอนะครับที่เพชรบุรีเอาไปบิวให้สเต็ปการทำคันนี้ก็ บิวใหม่ทั้งคัน แต่ว่าเป็นการแบบบิวแบบเดิมๆนะครับ ทำผ่าเครื่องใหม่ โครงทำสี powder coat โครงมีอะไรบ้างนะ โครง swing arm พักเท้า โช้คหน้า
แผงคอ
แผงคอ อันนี้ก็คือจะทำ powder coat ส่วนเครื่องก็เดี๋ยวต้องผ่าออกมาดูก่อนว่า มันมีอะไรที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวไหนที่ใช้ได้ใช้ดียังดีอยู่ก็ยังคงต้องใช้ของเดิมไป นะครับ ส่วนชุดสีส่งทำเรียบร้อยแล้ว อยู่ในมือคุณหมอแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ สวยแน่นอน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับ TZR คันนี้ปี 2000 นะครับ ก็มีเนื้อคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีวิกเตอร์ที่ผมกำลังปั้นอยู่ที่ยังไม่มีเนื้อคู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้โปรโมท นะ เอาขึ้นไปเลยเฮ้ ก็ฝาก ช่างเสนอด้วย วันนี้วิ่งมาเอารถถึงบ้านเลย ปึ๊บเหมือนมันเบาๆเนาะ <laughs> เหมือนรถมันจะเบาๆขาตั้งเปลี่ยนใหม่เนาะ
ครับผม
อะไรที่มันไม่สวยก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะที่พักเท้านะ
เท้า
โอ้แต่ว่าแม่เสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะเสื้อแบบ
เอ็ม
เสื้อ TZM ตัวเนี้ย เสื้อมันสวยอะดูรถมันดูแบบแห้งๆดีแล้วก็ตัวโครง เมื่อกี้ช่างดูแล้วว่าโครงสวยนะคือมันไม่มีผุเลยแต่ว่ามันก็มีคราบ มีสนิมก็เดี๋ยวเอาไป powder coat ยิงทรายเสร็จแล้วก็ powder coat ครับ มันก็จริงๆแล้วพวกโครงพวก swing arm พวกนี้มันก็ทำได้อยู่ 2 วิธีก็คือยิงทรายพ่นสี กับ
ใช่
ยิงทรายกับทำ powder coat powder coat ข้อดีเวลาเราขันน็อตอัดน็อตสีมันไม่แตก
ใช่ครับ
สีมันไม่แตกมันไม่หลุด
มันไม่กระเทาะ
มันไม่กระเทาะคือมันแบบเป็นสี มันเป็นแบบคล้ายๆสีเดิมของตัวเนื้อ เหล็กเลยอ่ะ
จากคล้ายๆบริษัทมาครับ
อ๋อ
บริษัทก็จะเป็น powder coat มา
ใช่
มันจะไม่เงาว่างเห็นไหมบริษัทอ่ะ
มันจะไม่เงามันจะไม่เงา
ใช่แต่ว่ามันทน
ด้านๆหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวหม้อน้ำตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมไปเลย
ใช่เปลี่ยนหม้อน้ำเนียมเลย
สวยแน่นอนครับเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ รีวิวแบบ step การทำเป็นขั้นตอนไปแล้วก็ เจ้าของก็จะได้อุ่นใจด้วยนะครับ รีวิวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ทำให้เห็น รายละเอียดทำให้เห็นทุกๆขั้นตอนเลย ส่วนตัวท่อก็เดี๋ยวเอาไปชุบไป
กันตกมันด้วย
อ๋อเดี๋ยวมีลังให้โอเค ครับก็ส่ง TZR นะครับให้ช่างเสนอเอาขึ้นรถไปบิวให้เรียบร้อยแล้วยังไงต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ด้วยนะครับที่จอง TZR ปี 2000 เข้ามานะครับเดี๋ยวจะ ในระหว่างทำเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูเป็นระยะระยะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้สวยเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆแต่ว่าราคายังไม่ได้เปิดนะครับแต่ลูกค้าจองมาแล้วเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ต้นทุนว่าจะทำหมดไปเท่าไหร่นะครับก็ยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ ผมจะมาแจก นะครับรถตามสัญญาที่ได้เคยสัญญาไว้กับ FC นะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมก็คือครบแสนซับเมื่อไหร่ผมจะแจกมอเตอร์ไซค์1คันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้นี่ซื้อมาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาจริงๆแล้วก็อยู่ระหว่างการเอารถไป เก็บรายละเอียดนะครับทำเครื่องล้างคาบูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆนานาแล้วก็กะว่าจะแจกช่วงปีใหม่ก็ไม่ทันกะว่าจะแจกตรุษจีนก็ไม่ทันกะว่าจะแจกวันวาเลนไทน์ก็ไม่ทันก็เลยขออนุญาตมาแจกวันนี้นะครับวันนี้ผมมีมอเตอร์ไซค์มาแจกท่านผู้ชม1คันนั่นก็คือรถคันนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแจกรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งก็คือ Yamaha Speed นะครับคันสีแดงดำแบบรถเดิมๆชุดสีครบเครื่องดีนะครับใครที่ จะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับโดยมีเงื่อนไข เหมือนเดิมนะครับง่ายๆ เพียงแต่ท่านนะครับ 1. กดติดตามเพจ ฟ้าใสไรเดอร์ทาง Facebook นะครับ 2. กดติดตาม YouTube ฟ้าใสไรเดอร์ทาง YouTube และ ให้เหตุผลนะครับ ง่ายๆนะครับให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้รถคันนี้ พร้อมกับ ลงเขียนชื่อกับเบอร์โทรไว้ นะครับ ใต้เหตุผล นะเอาใหม่นะครับก็คือว่าคนที่จะมีสิทธิ์ลุ้น Yamaha Speed คันนี้นะครับคือ 1 ต้องกดติดตามเพจฟ้าใสไรเดอร์ทาง Facebook และต้องกดติดตาม YouTube ฟ้าใสไรเดอร์ทาง YouTube แล้วให้เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงอยากได้มอเตอร์ไซคันนี้ขอแบบสั้นๆนะครับเอาแบบสั้นๆเลยว่าทำไมถึงอยากได้มอเตอร์ไซคันนี้พร้อมกับ ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้เหตุผล ผมจะเป็นคนเลือกนะครับผมจะเป็นคนเลือกเหตุผลที่โดนใจ นะครับไม่ต้องเอาแบบ หน้ากระดาษ A4 นะครับเอาแค่แบบสั้นๆพอนะครับขอแบบสั้นๆกระชับได้ใจความนะครับว่าทำไมถึงอยากได้มอเตอร์ไซคันนี้มาเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกเองนะครับเลือกให้กับ FC นะครับ คนที่ จะเป็นผู้โชคดีคันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ผมมีระยะเวลานะครับในการ ที่จะ ให้ร่วมสนุกก็สักประมาณ สิ้นสุดประมาณวันอาทิตย์นะครับสิ้นสุดวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่27นะครับแล้วก็อาจจะวันจันทร์ผมจะประกาศชื่อผู้โชคดีผู้ที่ได้รับมอเตอร์ไซคันนี้นะครับก็คือจะต้องออกค่าขนส่งเองนะครับหรือจะมารับเองที่บ้านก็ได้ก็แล้วแต่หรือจะให้ผมจัดส่งแต่ว่าออกค่าขนส่งเอง ตามกติกาแบบนี้นะครับนี่หลักฐานในการบอกว่าผมได้แสนซับนี่นะครับขอบคุณทาง YouTube ด้วยก็ YouTube ส่งตัวนี่เลยนะครับสวยมากประกาศนียบัตร <laughs> นะครับ Present to ฟ้าใส Rider for pressing แสน Subscribe นะครับยังไงต้องขอบคุณทาง YouTube ด้วยนะครับทำแบบ แม่สวยมาเลยครับ แบบทำเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแสนซับบางคนอาจจะไปไกลมากกว่านี้แล้วแต่ผมมันคือก้าวแรกก้าวเล็กๆของ คนคนหนึ่งที่จากที่เคยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำช่อง YouTube นะครับแล้วก็มีคนติดตาม เป็นเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ถึงแสนหรอกแต่คิดว่าแค่แบบแค่มีคนเข้ามาดูมีคนให้ความสนใจผมก็ดีใจแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นก้าวก้าวหนึ่งที่เรา ได้มาแบบ ได้มาถึงตอนนี้นะครับยังไงต้องกราบขอบพระคุณ FC นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่สามารถ เป็นแรงผลักดันนะครับให้ผม ได้มีวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าทำตามสัญญาแล้วนะครับก็คือแจก ยามาฮ่า Speed คันนี้นะครับ โดยรวม Speed คันนี้เนี่ย มันเป็นรถเดิมๆเลยนะครับรถเดิมมากๆนะครับชุดสีก็ยังไม่ได้ทำแบบชุดสีก็เดิมๆเลยนะครับตามสภาพ ถ้าไปทำใหม่นี่สวยแน่นอนเนี่ยครับชุดสีเดิมชุดสีมีครบแม็กก็แม็กเดิมนะครับโดยรถคันนี้นะครับผมทำอะไรไปบ้างผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนคันสตาร์ทใหม่เปลี่ยนพักเท้าใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วล้างคาบูแล้วนะครับรถแบบเครื่องเงียบกิ๊บเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวภายนอกก็คือ ผู้โชคดีก็คงเอาไปทำเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกยังไงต้อง ฝาก นะครับสำหรับผู้ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามรับชมฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ ยามาฮ่า Speed คันนี้นะครับขอแบบสั้นๆกระชับกระชับโดนใจ นะครับแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับที่ผ่านมาที่ผมเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าใน YouTube เนี่ยแปลกเหมือนกันว่าทำไมไม่ยอมใส่ชื่อกับเบอร์โทรมามีแต่ในเพจเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดูผมใน YouTube นะครับถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์หรืออยากร่วมสนุกก็คือให้ท่านเนี่ย เขียนชื่อนะครับ กับเบอร์โทรนะครับกับเหตุผลเนี่ยลงใน YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะดู YouTube บางคนอาจจะดูเพจแต่เพจเนี่ยโอ้โหมากันตรึมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อแล้วก็เบอร์โทรแต่ว่าใน YouTube นี่ไม่มีเลยแปลกใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามทาง YouTube อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ผมแจก Yamaha Speed เนี่ยอย่าลืมใส่เหตุผลใส่ชื่อเบอร์โทรนะครับใน YouTube ด้วยนะครับส่วนใครที่มาติดตามทางเพจก็ใส่ชื่อใส่เหตุผลใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทรในเพจนะครับที่ผ่านมานี่เพจนี่ต้องบอกว่าผลตอบรับล้นเหลือล้นหลามนะครับนะก็นี่แหละครับเดี๋ยวจะมาแจกกันนะครับก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับอาจจะเป็น เดี๋ยวดูก่อนว่าวันอาทิตย์เนี่ยกลับจากระยองทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นสักประมาณวันจันทร์นะครับคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ Yamaha Speed คันนี้ นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฟ้าใสไรเดอร์ด้วยนะครับ นะ สำหรับรถตอนนี้ ยังไม่มีเอาเข้ามาใหม่ก็จะมีแค่ TZR อย่างที่รีวิวไปช่วงต้นนะครับอันนั้นก็ติดจองไปเรียบร้อยแล้วส่วน Victor คันนี้กำลังอยู่ระหว่างการเก็บงานนะครับเป็น Victor ปี 39 เสื้อเบิกหม้อน้ำมีเนียม แล้วก็ชุดสีกำลังทำนะครับ Victor คันนี้ถามว่าสวยไหมผมว่าถ้าทำชุดสีใหม่แล้วก็ติดตัวกันบังหม้อน้ำใหม่เนี่ยก็น่าจะสวยครับส่วนราคาเนี่ยอาจจะสักประมาณ4กว่าๆนะครับหรืออาจจะประมาณ4ปลายๆนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับก็คือทำชุดสี นะก็มีตัวนี้นะครับบังหม้อน้ำนะครับแล้วก็ชุดท้ายทำสีอยู่แล้วก็ในส่วนของตัวโคมหน้าเบิกใหม่นะครับแล้วก็ตัวจับ ก็ ชุบโครเมียมมาใหม่นะครับส่วนท่อเดี๋ยวก็จะเก็บงานทำสีให้สวยงามนะสำหรับวิกเตอร์คันนี้ยังไม่มีเจ้าของใครที่สนใจก็ ติดตามนะครับติดตามหรือว่าอาจจะจองไว้ก่อนก็ได้นะครับรอสวยแน่นอนนะครับทำเสร็จสวยแน่นอนนะครับนะส่วนด้านในนะครับ ก็มีตัว นี้ที่ผมกำลังจะเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้ขายนะครับ RG Gamma สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ลูกรัก หรือเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะไม่ขายก็ได้นะครับถ้าเผื่อว่า ยังไม่มีใครทักเข้ามาอาจจะตัดใจไม่เป็นไรเก็บก็เก็บนะครับ วันนี้ ทำการจูนคาบูนะครับเอาเข็มขึ้น step หนึ่งนะครับโอ้โหวิ่งดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ผ่าเครื่อง เรียบร้อยแล้วนะครับช่างก็เป็นช่างบิ๊กนะครับที่ทำเครื่องตัวนี้ให้ผ่าเครื่องใหม่นะครับผ่าเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยรวมไปถึงเปลี่ยนอะไหล่นะครับยังไงก็อันนี้ก็ฝีมือของช่างบิ๊กนะครับสำหรับ RG Gamma คันนี้อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ๊ายบาย